สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวหมกที่เนื้อนี่โคตรละลาย ไปครับเดี๋ยวไปดูว่ามันจะละลายขนาดไหน
เนี่ย
ละลายจริงๆตัวละลายแล้ว
ละลายไม่ละลายดูเสื้อดิเนี่ย
อันนี้แดดแดด
อ๋อคุณก็ละลายไปแล้วเนี่ย
แดด แดดแดด
โอเคไป
สวัสดีครับพบกับช่องบังแจ๊ะนะครับ
ส่วนผมต้นครับผม
วันนี้เนี่ยผมนัดพี่ต้นมาที่ร้านข้าวหมกที่เนื้อเนี่ยโคตรละลาย
นี่ร้านนี้แล้วดิ
พับซอ ข้าวหมกไก่ก็คืออยู่ที่พุทธมณฑลสาย 1
สายหนึ่งแล้วเลี้ยวเข้าซอยมา อินทราวาส
ซึ่ง อินทราวาสซอย 7ครับผมมันมีทั้งข้าวหมกเนื้อละลายก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อคือเขาเด่นเนื้อ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อเป็นยังไง
มันก็คือพี่ต้นบอกมันคล้ายๆข้าวซอยไหมมันก็คล้ายๆแต่รสชาติมันจะต่างกันเดี๋ยวพี่ลองกินครั้งแรกใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวแกงเนี่ย
อ่า เคยกินแต่ข้าวซอย
เดี๋ยวมาดูว่าข้าวซอยกับก๋วยเตี๋ยวแกงจะเหมือนกันไหม
มันต่าง
ก็คือมันมีอะไรบ้างนะ
รีวิวของเขาที่เป็นกระแสก็คือข้าวหมกเนื้อละลาย
เราก็มีข้าวแกงด้วยนะผมเห็น
ใช่มีข้าวแก
มีข้าวแกงด้วยหลายอย่าง
งมีเยอะมากเลยหลายอย่างมากเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อตุ๋น
อ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆในตู้แช่มีอะไรเจ๋ง
อะไร โอ้มันแปลกมากร้านขายยาตอนเด็ก
ๆมันจะมีแก้วหนึ่งวางไว้สีเหลืองๆ
เก๊กฮวยอ่ะผมเฉลยแล้วกันเออ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยอยู่ในตู้
เหมือนนึกชื่อกันอยู่อะ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยอยู่ในตู้ก็คือนั่นแหละ
เก๊กฮวยร้านไฉเลย
กินอากาศร้อนๆนะกินตอนมันเป็นเกล็ดหิมะนั่งกินกับข้าวหมกอะ
อืมร้านนี้เห็นว่ามันขายแป๊บเดียวหมดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองไปถามเขาไหมว่าปกติเปิดกี่โมงขายหมดยังไงดีไม่ดีเราไม่ทันกินเนี่ยหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ ได้
เออ
รีบไปดีกว่าไปครับ
เออไปลองไปคุยกับเขาดีกว่า
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อันนี้ร้านเปิดปิดกี่โมงครับอะ
เปิด8:30แต่ปิดไม่แน่นอน
อ๋อ
ปิดแล้วแต่ของหมดไวหมดช้า
แล้วโดยประมาณส่วนใหญ่ทุกวันนี้ประมาณหมดกี่โมง
เดี๋ยวนี้ประมาณก็ไม่ถึง3 โมง
ไม่ถึง3 โมงเช้าหมดแล้วแต่ว่า
ไม่ 3 โมงเย็น
3 โมงเย็นโอ้ตกใจ
เออ ก็แตะก่อนนู้นน่ะ10 โมงแต่ตอนนี้ต้องทำของเพิ่มเพื่อลูกค้า
อ๋อ แต่ถ้าอยากกินครบให้มาเช้าๆ
ใช่
ถ้าตอนเที่ยงตอนบ่ายยังทันอยู่
บ่ายไปแล้วยังทันอยู่
โอเคครับ ร้าน
เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์วันเดียว
ขอเชิญชวนลูกค้ามาทานที่นี่นะคะมาลองชิมดูอร่อยไหม
ถูกปากไหมคือบ่อกมาสามารถบอกมาได้ตรงๆเลย
ใช ได้ได้มาเรามาเชิญชวนดูค่ะ
จ้ะอย่ากันรอจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็กมุสลาม
อันนี้ก็คือเรามาเราเห็นพี่เขานั่งกินอยู่
ครับ
แล้วก็ถามพี่เขาว่าพี่ครับกินประจำเลยเหรอ
ไม่ประจำเพิ่งมาวันครั้งแรกเลย
แล้วประเด็นเขาบอกว่าเขามาครั้งแรกคือเขาดูมาจากรีวิวตามโซเชียลต่างๆก็เลยตามมาผิดหวังไหมพี่ที่มาวันนี้
ใช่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  ไม่ผิดหวังครับกินได้เลยครับอร่อยด้วยแล้วซื้อกลับบ้านด้วย
แนะนำคุณดู เนี่ยโอ้โหซื้อกลับบ้านด้วย
ซื้อกลับบ้านด้วย
ถ้าแนะนำถ้ามาว่าที่สำหรับอันนี้แบบเรียวๆเลยนะ
อ๋อ มันกินได้ทุกอย่างนะมันกินได้ทุกอย่างนะซุปก็กินได้มัสมั่นก็กินได้ข้าวหมกก็กินได้กินได้หมดทุกอย่างอะ
จุดเด่นเขาคือข้าวหมกเนื้อละลายที่บอกเนื้อละลายละลายจริงไหมพี่
จริงๆอย่างนิ่มเนื้อนิ่ม
เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะเราว่าเนื้อละลายขนาดไหนขอบคุณมากครับพี่
ใช่ ครับสวัสดีครับ
โอเค
มาครับเต็มโต๊ะเต็มหมดเลยเนี่ยก็คือข้าวหมกเนื้อละลาย
ใช่ครับ
มัสมั่น
มัสมั่น
ก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อใช่ไหม
ใช่ผมกินมาหลายที่แล้วกับพวกพี่นัทกับเกตเตอร์เนี่ยกับโฟกกับพี่ลองดู
อ๋ออ๋อมันก็คือก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าน้ำมันเป็นแกงใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละมีหลาย เส้น ใช่ก๋วยเตี๋ยวแกง
มีเต้าหู้มีไข่มีเนื้อเฮ้ยนุ่มนุ่มจริงนี่ไงส้อมจิ้มนิดเดียวก็เข้าแล้วเฮ้ยนุ่มจริง
หมายถึง ที่มาของเนื้อละลายนี่คือเนื้อพวกนี้เหรอเนื้อทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่างเปื่อยนุ่ม
ใช่ๆเฮ้ยนิ่มจริงอันนี้ตกใจ
เดี๋ยว
พี่ชิมอะไรทุก
ชิมเส้นเดียวเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันนุ่มจริงอะนุ่มแค่ไหนมาดูนี่บางๆเห็นนะ
โอ้โหยุ่ย
โอ้โฮเฮ้ยไม่ธรรมดานี่อย่างงี้ดีกว่าลองเลย อืมนิ่มมากแค่ลิ้นแตะก็ละลาย
ละลายเหมือนที่พูดไหม
เฮ้ยตามพูดเลยตามพูดเลยอืม
ละลายไหม
โอ้โฮจริงจังนะเนี่ย ไหนซุปดิซุป เออตอนแรกเรานึกว่ามันจะข้นข้นแล้วกินยากขนาดนั้นไม่ข้นนะหอมเครื่องแกงแล้วก็ รสชาติมันใสมากกว่าที่คิดอะไม่เลี่ยนอะ
ครั้งแรกใช่ไหม
อืมครั้งแรกก็เฮ้ยกินได้
ก๋วยเตี๋ยวแกง ไหนผมลองชิมน้ำเนี่ยเทียบกับร้านที่หลายๆร้านไม่กิน กลางๆคือเขาไม่ได้แบบหวานจัดอ่ะ
อ๋อแล้วเนื้อพี่ว่าละลายจริงอะ
โห
โอ้โฮ
เอาแต่คุณกินเนื้อตุ๋นเยอะอยู่นะเป็นไงร้านนี้
เออ นิ่มๆๆเมื่อกี้เอาส้อมจิ้ม
ให้สุดเลย
ใช่เรามาอากาศร้อนเนี่ยตบด้วยน้ำแกงควยที่เขาแช่ในตู้ไว้ตลอดเนี่ย
ก็
เออ
อืมโน่นอยู่โต๊ะนู้นนู่น
ใช่ตู้เย็น
เอออยู่โต๊ะนู้น
มาแล้วมาสู่แบบ
มาข้าวหมกดีกว่า
signature เลยไหม
เอาข้าวหมกเห็นเขาคุณ
ข้าวหมกเนื้อละลายของเขาเนี่ย
อุ๊ย
60 บาท
เออผมเห็นในหม้อเขาใส่ลูกเกดอะแต่ว่าไม่รู้ยัง
อ๋อมันเป็นอยู่แล้วพี่ข้าวหมกคือข้าวหมกแบบ
อ๋อปกติเขาจะใส่ใช่ไหม
ใช่จะหมดข้าวหมกโรยหน้าลูกเกดโรยหน้ามันเขากินตัดเลี่ยนด้วยนะ
อ๋อ อ๋อก็คือตัดรสไปเลยอาโอ้เข้าใจ
อ่า
อืม
จานนี้60 บาทนะ
จานนี้60 บาทนะครับทุกคน
อืม
ลองเข้าก่อนแล้วกัน
เยอะอยู่นะ
โอ้ก็เยอะ
เยอะนะเอาจริงๆเยอะนะ
อืมน้ำจิ้มก็เปรี้ยวกำลังดี
ข้าวนุ่ม
ใช่ๆอันนี้นิ่มนิ่มนิ่มและดีมากเลยเม็ดเป็นเม็ดเห็นไหมเม็ดเป็นเม็ดไม่ได้เละด้วย
ข้าวนุ่มเป็นเม็ดไม่ใช่ ใช่ มีกลิ่นเครื่องเทศอยู่นะ
อืมเนี่ยน้ำจิ้มมันเขาก็ดีนี่ราดตัดรสไปนิดหนึ่ง
อืม
อืมเนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ช้อนปุ๊บหลุดออกมาเลย
อืม
ดีงาม
โอ้โหตะกี้ผมลองเนี่ยเดี๋ยวมาตักช้าๆคุณดูคุณเนื้อดูเนื้อ
เอาแค่เอาช้อนแหกก็ออกแล้วอะ
โอ้โหเนี่ย เอาช้อนใช้คำว่าแหกเดี๋ยว <laughs> เอาช้อน
เออ เอาช้อนดัน
เอาช้อนเดิน
<laughs> ฉีกๆเออ
ฉีก
อุ๊ย
<laughs> เอามาดู
ชะอุ๊ย
อันนี้ครับ
เอาลอง
ดู
อืม
หืม
มันคือเนื้อตัวเดียวกับไอ้นี่ไหมอันเดียวกันปะ
เหมือนคนละแบบนะเออมันคนละเนื้อนะ
คนละเนื้อ
เอาเหรอ
อันนี้เหมือนมีกลิ่นพริกไทยด้วย
เออ อันนี้เขาเน้นเหนียวเหนียวกว่าตัวนี้นะเออเหนียวกว่าตัวนี้หน่อยนึง
อืม มันเปื่อยอ่ะไม่เหนียวแบบเปื่อย
ถ้าตัวนี้จะมี texture เนื้อมากกว่าตัวนั้น
อ๋อคือตัวนี้นี่คือละลายสุดคือตัวนี้
ๆอืม
ตัวนี้ละลาย
อืม คือถ้ามันละลายมากกว่านี้มันไม่อร่อย
ใช่มันก็ไม่ได้เหมือนกินเนื้อใช่ไหมอืม
เออ ใช่ดูนี่ ทุกแผ่นของเขาเนี่ยจะมีมันแทรกเห็นไหมเนี่ยจะมีเอ็นเนี่ยมันก็อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยอย่างกับสเต็ก
ปกติเนี่ยถ้าเนื้อเนี้ยเขาจะใช้ตามยาวของเนื้อใช่ไหม
อืม
เออแต่เนี่ยเขาใช้ตามขวางของเนื้อคุณก็จะเห็นว่าแบบเออ texture เนื้ออันเนี้ยเป็นริ้วเส้นแต่อันเนี้ยเป็นสั้นๆเห็นไหม
อืม
แบบว่ากินนี้ก็ได้
อร่อย
texture อีกแบบหนึ่งนะเออก็ไม่เร็วนะ
โหพี่นัทเสียดายคุณไม่กินเนื้อ
เอ้า
อืม
ผมก็มีไก่อยู่นี่
<laughs> เฮ้ยแบบต้องดูไก่สิ
โหจุดเด่นเขาเนื้อจริงๆพี่
จริงเหรอ
อืม นี่อันนี้ดีกว่า
มัสมั่นเนื้ออะ
เฮ้ยนิ่มนิ่มเหมือนเท่านี้เลยนะนิ่มเท่าอันนี้เลยปกติเนี่ยถ้าเนื้อเปื่อยอ่ะไอตัว
เปื่อย
มันฝรั่ง
มันฝรั่งมันจะเละนี่ไม่เละนะฮะไม่เสียรูปนะฮะดังนั้นทำถูกต้องเลยครับ นี่ต้องคุณกินคู่กับข้าวหมก อืม
ผมอยากรู้เปื่อยไม่เปื่อยผมจะกินก้อนใหญ่
ไม่หรอกพี่หิว
ๆลองดู
<laughs> ไม่น่าเกี่ยวกับเปื่อยหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรดังแกรบตะกี้
ดี
ฟันจะบ้าพี่เปื่อยมากเลย
อ๋อ
ไม่จริงๆอ่ะพี่น้อง
อุ้ยอร่อยนะเนี่ย
เออคุณ
ร้านนี้เนื้อเด็ดร้านนี้เนื้อเด็ด
นอกจากข้าวหมกแล้วแนะนำมัสมั่นเนื้อซุปเนื้ออ้าวพี่ต้น
อ๋อเรายังมีซุปเนื้ออีกหนึ่งอย่างนี่นะ
ใช่ นี่
อันนี้กินล้างคอ
นี่
นี่กินล้างคอดูด้วยตาน่าจะเปรี้ยวเผ็ด
ดู มัน แทรกเนื้อ
แป๊บนึงก่อน
พี่กินล้างคอใช่ไหม
ใช่กินล้างคอเลย
ผมกินล้างคำวินิจฉัยหมอ
<laughs> เดี๋ยว
ให้วินิจฉัยเพิ่มอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ
เออ
อืม
คุณบังครับผมเจออะไรบางอย่างด้วยครับ
อะไรอ่ะพี่จะบอกนะ
เอ็นแก้วฮะ
ตกใจนึกว่าเจออะไร
เนี่ยมันเหมือนมีเอ็นติดอยู่หน่อยๆด้วยนะ
พูดมา
ทำไมมันต้องมี
เฮ้ยปกติเขาจะแยกกันไงนี่มีติดเข้ามาด้วยเนี่ยเออ
อื
คุณอวยเนื้อกันไปเถอะ
ไม่จะอวย
อันนี้อะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
แล้วเดี๋ยวสมนี่เนื้อ
อ่า
texture เดียวกับสองอันนี้อ้าว
ใช่ เนี่ย
texture เยอะกว่า เยอะกว่าอันอื่นเลย
เขาขยันแบบว่าไอเนื้อส่วนเนี้ยไว้ทำก๋วยเตี๋ยวไอเนื้อมาแกงมัสมั่นอันนี้มาก๋วยเตี๋ยวแกงอันนี้เป็นข้าวหมกเนื้อที่จะบอกคือมันต่างกัน
อืม คนบอกว่ากินเนื้อไม่ได้เขาบอกว่าอวยเนื้อกันจังเลยว่ะ <laughs>
เดี๋ยวผมอวยไก่ให้
จัดไปไก่มาพี่ลองกินไก่ดิ
เออเนี่ยเอามาคุณไก่ดีกว่ามา
สองอย่าง
ผมรู้คุณรู้ไหมผมสังเกตอะไรอันนี้เก๊กฮวยฮะ
ใช่
คุณดู
<laughs> เดี๋ยวยังมีนี่อีกหนึ่งนะ
หมอครับพี่บังคนเดียวเลยฮะ คนเดียวเลยสี่
โอ้โห
โอ้โห
แก้ว
มันสดชื่นนะเนี่ย
เออสดชื่น
ร้อนๆไงเจอเก๊กฮวยแช่ในตู้เนี่ย
เออจริง ตะกี้เนื้อพวกคุณว่าไงนะเปื่อยบ้างข้าวนุ่มบ้างรอบนี้ผมเด่นไก่เลยนี่ไปรู้ดูฮะเอาไก่ก่อนนะ
ไหน มาเก่าเปล่า
ตะกี้คุณเอาลิ้นดุนใช่ไหมยังไม่ถึงลิ้นนะละลายแล้ว
อธิบาย อ่า
จริงไหมเนี่ย
ละลายหายไปแล้ว
เออ
เหรอ
ไอตัวความเข้มข้นอ่ะมันเข้าไปถึงข้างในเนื้อไก่เลยนะ
อืม
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกอ่ะคือเมื่อกี้ผมพยายามตักไม่ได้เอาหนังด้วยเอาแค่ส่วนเนื้อซึ่งมันเข้าไปถึงข้างในจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกับข้าวแล้วก็น้ำจิ้มดูนะ
เนี่ยเอาแค่ตัว
น้ำจิ้มเขาดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คนทานเนื้อไม่ได้มีอะไรอีกคุณ
จริงๆสำหรับคนที่กินเนื้อไม่ได้นะฮะทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง
ดี มามีอะไรบ้างนี่
โอ้คุณลองก๋วยเตี๋ยวแกงไก่บ้างไหม
ก๋วยเตี๋ยวแกงก็มีเป็นไก่ตัวมัสมั่น
เออเห็นไหมมีหมู
ไก่ก็มี
อ๋อก็คือพูดง่ายๆเป็นเมนูแบบเดียวกันแต่เป็นไก่ถูกต้องใช่ไหมเข้าใจถูกเนาะ
ใช่
เข้มข้น
แต่ไก่เนี่ยนุ่มนุ่มละลาย
นุ่มนุ่มกว่าใช่ปะ
นุ่มนุ่มกว่าตรงนี้มันไม่ได้เปื่อยขนาดนั้นเพราะเขากะจะให้เราเคี้ยวอร่อยอร่อยอยู่แล้วไง
มี texture หน่อย
ถ้ามันจะละลายหมดเลย
คุณจะเปื่อยขนาดไหนแล้วนี่ก็เปื่อยแล้ว
ไม่ต้องไปสู้เนื้อก็ได้แค่นี้มันก็อร่อยแล้วไง
ไหนไหนดู
เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะ
อืม
คุณดูนี่น่ากินไหมล่ะไก่เราก็จะใช้เวลาเคี้ยวนานกว่าหน่อยเราก็จะได้มีเวลาลิ้มรสรสชาติของมันในปากจังหวะที่เราเคี้ยวอยู่เราก็จะแบบความหอมเอยเครื่องเทศเอยเนี่ยคุณกินเนื้ออะไรแกปึ๊บเดี๋ยวคุณตักคำใหม่แล้วนะหมดเร็วเป็นไงไม่อิ่มคุณต้องสั่งเพิ่ม
โอ้นัดเอ้ย
<laughs> ไก่เนี่ยผมไปเรื่อยๆโดยรวมคืออร่อยฮะเป็นข้าวหมกไก่ร้านหนึ่งที่ผมให้กี่บาทอะพี่
ข้าวหมกไก่50
50เยอะนะ
50เยอะมาก
ไก่น่องนึงแล้วก็ได้ข้าวแล้วก็ได้นี่มาอีกถ้วยหนึ่ง50
อะไร
อ๋อไม่ได้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวแกงก็อีกราคานึง
อ๋อ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวแกงทั้งเนื้อทั้งไก่50
ก็คือ50 บาทหมดเลย
เนื้อ 60เออเฮ้ย
ไก่ก็คือให้ไก่มาน่องนึงแล้วก็ให้เส้นมาเยอะใช่
เนี่ยดูดิเออมีไข่ด้วยนะไม่ใช่
ไข่ใบหนึ่งนะไม่ใช่ครึ่งซีกนะ
ใช่ใช่
เอออ้าวมีอย่างเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
ไก่
ไก่ไม่ใช่เนื้อนะ
ไม่ มันคือแกงอะไร
ซุปไก่
มัน texture เหมือนซุปหางวัวเลยเนาะ
ใช่
เออ feel เดียวกันนะ
อันนี้ซุปหางไก่
หางไก่ เดี๋ยว
<laughs> ลองอะ เฮ้ยโอเคเปรี้ยวความเปรี้ยวนี่แบบดีเลยอะกินตัดพวกอย่างเงี้ยพอเลี่ยนๆอยู่กินตัด
เออดีไหม เออ
กับมะนาวอะไรเปรี้ยวอ่ะกินกันต่อเลยพี่
ปุ๊บโอเค
เออแล้วก็ลุยกันต่อสิครับรออะไรโอ้โหเดี๋ยวคุณนำไปไหนเนี่ยให้ตายเถอะ
ผมอยากได้ข้าวหมก
ผมหั่นแป๊บเดียวนี่
ก๋วยเตี๋ยวแกงอ่ะจะเป็นเนื้อจะไก่อ่ะ50 บาทหมดก็คือที่จะบอกมันถูกก็คือไข่ต้มใบหนึ่งแล้วก็เนื้อนี่เป็น
อืม
อืม
หลายหลายก้อนเลยแค่นี้ก็คุ้มแล้วอ่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงไก่ก็ไก่น่องหนึ่งอ่ะคุณดูเนื้อ
แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ อืม
signature เนื้อละลายอีกรอบนึง
อืม
อืม
ถ้ายังไม่ตายอย่าหยุดกินพี่
อืมถ้าตายแล้วอ่ะ
กินไม่ได้ <laughs> ความสุขของพี่ไหมการกินอาหารอร่อยๆ
พี่เดี๋ยวคอยดูนะหมอเขาจะมานั่งอยู่ตรงนี้
<laughs>
<laughs> พี่เห็นแบบถ้าหมอลาง
เป็นไงพี่ต้น
ๆคุณกินหมดได้ไงเนี่ยเนื้อ3ชิ้นใหญ่ๆนะเนี่ย
เดี๋ยว ที่ทุกคนเห็นน่ะที่เรา insert ภาพหรืออะไรอ่ะไม่น้อยนะคือผมเป็นคนกินเยอะอ่ะคือแบบจานนึงผมรู้สึกว่าแน่นแล้วอ่ะแล้วก็แซมก๋วยเตี๋ยวแกงแล้วก็พวกเนื้อไปอ่ะแน่นเลยนะ
เจอ แน่นแน่นแน่นผมยังแน่นเลยเนี่ย
ดูพี่ต้นบอกเนื้อเขาละลาย
กินยังไงจะหมดนี่พยายามแล้วนี่พยายามสุดแล้ว
ของพี่ต้นแต่เสียดายเนื้อพี่ต้นนะดูดิ
เดี๋ยวต้องห่อต้องห่อ
ห่อเรียบร้อยห่อไปหนึ่งแล้ว
มือ ห่อเดี๋ยว
<laughs> เอามองไม่ทันนะสิว่าหายไปไหน
เดี๋ยวคำเดียวด้วยนะที่สำคัญ เฮ้ย
โดยรวมยังไงวันนี้
ไม่ได้อวยนะเดี๋ยวคุณว่าผมอวยผมให้เมนูที่เป็นเนื้อแต่ละเมนูเขาเนี่ยคือ texture มันต่างกันแต่ละเมนูเขาไม่ใช่เนื้อแบบว่าไม่ใช่หม้อเดียวกันแล้วก็มาแยกคือเขาพิถีพิถัน
เออใช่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 เขาพิถีพิถัน
ผมให้ไก่ผมให้ไก่
ถ้าคนทำอาหารเป็นอาจจะดูรู้เลยว่าแบบเนื้อแต่ละอันอ่ะคนละแบบ
ชายฉกรรจ์ก็อิ่มข้าวหมกจานหนึ่งอะ
เออนั่นแหละ
ข้าวหมกเนื้อ60 บาท
ถ้า 60 บาทอิ่มเลย
สำหรับคลิปนี้ร้านข้าวหมกร้านฮับซอกก็ฝากไว้ด้วยก็คือ คนตามมาได้ซึ่ง
แนะนำตอนเช้าดีกว่าเนอะมาเช้าๆเหอะเออของจะครบกว่า
ใช่ของครบ เดิมแล้วก็ร้านเขาเนี่ยมีไก่สะเต๊ะด้วยสำหรับคลิปนี้ข้าวหมกหับซออินทรวาสซอย7 พุทธมณฑลสาย 1ก็ฝากไว้ในเป็นหนึ่งร้านในดวงใจที่พวกเราเนี่ยได้ตามมาแล้วแล้วก็ฝากช่องบังแจ๊ะด้วยครับฝากกด
อินทรวาสซอย 7 ใช่
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใช่กดทุกอย่างกดกระดิ่งไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราลง
กดทุกอย่างเลยใช่ไหม เราก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะ
ใช่ตั้งใจมากแล้วก็ฝากช่อง
เออตั้งใจทำทุกคลิป
nrlife I am Gutter แล้วก็ Win is OK ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่
TikTok บังแจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะคลิปก็เป็นแนวตลกขบขันฮาฮา
อ่า โอเค
ไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกแต่ฮาจริงถ้าอยากใครเครียดตามไปดูได้
ใช่ มุกจากบังแจ๊ะเองจ้า
ลาไปก่อนครับสวัสดีครั
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
บ บาย
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบางก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว